พอดีไปได้เห็ดเห็ดโคนครับผมเห็ดโคนเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกครับภาษาภาษาภาคอีสานเขาเนาะภาคอีสานเขาเขาจะเอิ้นเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดโคนครับแต่ว่าที่อื่นคนไทยก็บ่ฮู้กันว่าจะเอิ้นแบบใดครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็หากินยากครับเป็นปีปีหนึ่งถึงจะได้หากินทั้งนึงก็กินก็ต้องขึ้นขึ้นเข้าไปในป่าที่มีความชื้นครับผมต้องมีความชื้นมีความชื้นแล้วก็มีลักษณะแบบว่าฝนตกเราพอฝนตกเราเอาครับเอาแล้วก็ให้ดินมันชื้นขึ้นมาแล้วมันจะอยู่ในใต้ใบใต้ใบไม้ที่มันทับถมกันเน่ากันครับผมมันก็จะค่อยขึ้นมาแล้วก็ต้องคนที่เข้าใจหาถ้าคนใดที่บ่เข้าใจหาก็บ่ได้ครับส่วนมากจะบ่ค่อยได้นอกจากคนที่หู้คนที่ชำนาญครับผมอ่ะไปกันเลยส่วนประกอบอย่างครับนี่เลยครับผมมีอย่างมีตะไคร้ครับผมมีตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดนี่ครับผมมีใบมะกรูดนี่ครับผมนี่ครับเด็ดครับตัวเด็ดเลยครับเด็ดอยู่นี่เลยนี่ครับผมมันจะเป็นลักษณะนี่ครับอันนี้คือดอกดอกที่บานแล้วครับเอามาเอามาเมื่อเช้าครับตอนแรกมันตูมอยู่หรอกกว่าจะเห็ดกินมันก็เลยบานครับผมตัวนี้ก็คือขูดนี่แหละครับก็จะขูดนี่ครับขูดออกอันนี้คือล้างแล้วครับล้างแล้วขูดออกแล้วครับผมมันจะมีดินมีอย่างเต็มอยู่ครับแล้วก็กับหัวนี่ครับล้างล้างออกให้หมดครับผมนี่หลักสุดเด็ดครับเดี๋ยวก็มีหอมครับหอมหัวแดงนี่เลยครับผมมีหอมหัวแดงมีมะขามนี่ครับวันนี้จะต้มส้มเห็ดโคนเลยว่าเห็ดปวกนี่ครับตามชาวบ้านที่เขาเอิ้นกันก็จะมีน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าสูตรเด็ดครับผมน้ำปลาร้าใส่รับรองครับแล้วจวดๆนี่กินข้าวบ่เหลือครับผมอันนี้หมักโอ่งไก่นะครับผมโอ่งไก่หมักใส่สูตรสูตรกินนอนเองครับกินนอนทั่วเองใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าครับผมหมักแล้วจะทอดครับผมนี่ครับเตรียมน้ำไว้แล้วครับผมแล้วก็ตัวจะเปิดตะแกรงแล้วก็เอาตะไคร้นี่ครับตะไคร้ใส่ก่อนตะไคร้ใส่แล้วก็หอมหัวแดงครับผมแล้วก็เฮ็ดหยังบ่บ่บ่ยากครับสูตรนี้บ่ยากแบบแบบสบายสบายครับผมนี่เบิ่งอีกทีนึงครับผมได้มายังสวยงามครับผมอ่ะเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับผมน้ำเดือดแล้วครับผมตอนนี้น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดน้ำตะไคร้ที่ใส่ลงไปเดือดแล้วครับผมตอนนี้จะใส่เห็ดแล้วครับผมนี่ใส่เห็ดลงไปเลยครับเมื่อน้ำเดือดเราใส่ไปเลยนี่ครับผมนี่ครับเดือดแล้วครับตอนนี้เดือดแล้วน้ำเดือดแล้วครับผมใส่เห็ดลงไปแล้ว นี่ครับ รับรองเลยครับสูตรนี้ ใส่มะขามเปียกลงไปครับขามเปียกลงไปสักหน่อย เดี๋ยวพอปรุงเราก็พอเสร็จพอเดือดเราก็ปรุงได้ครับ หากินยาก เห็ดเห็ดธรรมชาติครับ มีคนเคยเห็ดเอามาเพาะครับ แต่ว่ามันบ่ได้ผลครับมันบ่ขึ้นให้ ใส่ไปเลยครับ รสดีครับผม ใส่รสดีลงไป ใส่รสดี นี่ชูรสครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อชูรส แล้วแต่คนมักคนชอบครับ คนมักนัวก็ใส่หลาย คนคนบ่มักนัวก็ใส่หน่อย <laughs> แล้วแต่คนมักครับผม เดี๋ยวเรานี่ครับสูตรเด็ดเลยครับผม ปลาร้าน้ำปลาร้าครับผม ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ใส่เสร็จเราก็มาเออลองชิมเบิ่งครับ สูตรนี้เป็นยังไง นี่ครับพอพอใส่ไปแล้วน้ำปลาร้ากับเห็ด หอมมากๆเลยครับผมหอมมากหอมมาก เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งก่อนครับ แซ่บหลาย นี่ครับ น้ำปลาเติมลงไป โอเคเลยครับผม พอเดือด ใส่ได้แล้วครับผมมาทีนี้เสร็จสับเรียบร้อยเลยครับผม เป็นไงครับวิธีเฮ็ด บ่ยากอย่างที่คิดนั่นบ่ครับผมบ่ยากอย่างที่คิด เฮ็ดง่ายๆครับผมเฮ็ดแบบง่ายๆบ่แม่นแต่ว่าแต่เห็ดหรอกครับอย่างอื่นก็เฮ็ดแบบนี้ได้ครับผมเฮ็ด คืออยู่ในวิ ช่วงช่วงที่เร่งด่วนครับผมช่วงที่เร่งด่วน แบบว่าเออต้องการเฮ็ดกับข้าวเมื่อยงานมาแล้วเว้ยบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายหรอก บ่แม่นว่ามื้อใดผัดกะเพรา ผัดกะเพรามื้อใดก็ผัดกะเพราไข่เจียวครับคือมันเป็นอาหารพื้นไปแล้วครับผมแต่จังซี่คือง่ายๆอาจจะเอาอย่างอื่นมาดัดแปลงก็ได้บ่ว่าแต่ต้มเห็ดครับอาจจะเอาต้มไก่ต้มหยังก็ได้คือเฮ็ดง่ายๆจังซี่แหละต้มต้มไก่ก็เอาใส่ขิงข่าตะไคร้ใส่จังซี่แหละครับผมก็จบ กินนี่แหละครับพอเดือดสุกปรุงรสชาติโอเคเลยครับโรยใส่หยังใส่ใบหอมใส่ต้นหอมใส่อะไรก็ได้ครับผม เบิ่งแล้วเบิ่งสูตรแล้ว ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินนอนทัวร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อ ให้มีแรงใจครับผม ให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับผมแล้วก็ กินนอนทัวร์ก็พยายามที่จะเฮ็ดคลิปตรงไหนที่ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ว่าโอ้นอนทัวร์อย่าเฮ็ดอันเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยไปเฮ็ดอันเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งนะครับก็พยายามครับพยายามที่จะเข้าไปแล้วก็พยายามที่จะเฮ็ดเวลาพยายามที่จะถ่ายทอดครับถ่ายทอด วิถีชีวิตของชุมชนของชาวบ้านครับให้เบิ่งว่าเออนี่เขาเฮ็ดกันกินกันจังซี่ครับอันนี้สูตรนี่จริงๆแล้วก็ ขี้นอนทั่วก็บ่ได้ บ่ได้เก่งเท่าไหร่แต่ก็ไปถามเขามาเห็นเขาเฮ็ดกินครับเพราะเขาเห็นเฮ็ดกินแบบนี้เออเฮ้ยมันแซ่บครับ มันแซ่บมากๆ <laughs> ผมมันแซ่บมากๆกินนอนทั่วเลยถามสูตรเขาครับเขาถามสูตรเขาเขาบอกมันบ่มีอย่างมากมายเลยสูตรมีอยู่แค่นี้แหล้วท่าน ปรุงเพราะมันเสร็จแล้วก็ปรุงเพราะเห็ดเนี่ยมันแซ่บอยู่แล้วมันหวานอยู่แล้วครับมันอร่อยอยู่แล้วครับผม เอาคลิปนี้ไปแค่นี้ครับคลิปหน้าจะมีคลิปหยังออกมาให้เบิ่งอีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจีนอนทัวร์นี้นะครับผมคลิปนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับผม